มาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้เป็นโจทย์คำนวณข้อแรกของเรา เขาบอกว่า แก๊สชนิดหนึ่งครับ ปริมาตร 3 ลิตร อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส เปลี่ยนเป็น 227 องศาเซลเซียส ความดันคงที่ครับ 2 บรรยากาศ แก๊สทำงานเท่าไหร่ คำว่าแก๊สทำงานเท่าไหร่เนี่ย สิ่งที่เขาต้องการหาคือ เดลต้า W ใช่ไหมครับ และความดันคงที่ 2 บรรยากาศเนี่ย ถ้าความดัน 1 บรรยากาศเป็น 10 กำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตร แสดงว่าความดันคงที่ 2 บรรยากาศต้องเป็น เอา 10 กำลัง 5 เข้าไปคูณได้2คูณ10กำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตร เดี๋ยวมาวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ต้องการหาครับ โจทย์ต้องการหาแก๊สทำงานเท่าไหร่ คือเดลต้า W เท่ากับอะไรครับ P เดลต้า V ใช่ป่ะ โดย P คือความดันหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร เดลต้า V คือ ปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงไปหน่วยเป็น ลูกบาศก์เมตร โดยถ้าเดลต้า V ครับเป็นบวก งานก็จะต้องเป็นบวกใช่ป่ะ ถ้าเดลต้า V เป็นลบ งานก็จะเป็นลบ ถ้างานเป็นบวกแสดงว่า แก๊สขยายตัว ถ้างานเป็นลบแสดงว่าแก๊ส หดตัว ถ้างานเป็นบวกแก๊สขยายตัว แล้วก็ แก๊สทำงานครับ แก๊สทำงานของมันในการขยายตัวออกไป ขยายตัวออกไป ถ้างานเป็นลบแสดงว่าแก๊สหดตัวและเราทำงานให้แก๊ส โอเคนะ ดังนั้นเราต้องหา P กับเดลต้า V มาคูณกัน ซึ่งโจทย์ข้อนี้กำหนด P มาเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ สิ่งที่เราต้องหาคือ เดลต้า V แล้วก็มาวิเคราะห์ครับ เนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการเปลี่ยนแปลง 2 สภาวะ คือ 1 สภาวะที่มี 27 องศาเซลเซียส เปลี่ยนกลายเป็นสภาวะที่ 2 คือ 227 องศาเซลเซียส เมื่อความดันคงที่เนี่ย แสดงว่า ปริมาตรต้องเปลี่ยนไปแน่นอนใช่ป่ะ จาก PV เท่ากับ nRT ครับ N เนี่ยคงที่แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า ไม่มีการรั่วไหล R ก็เป็นค่าคงที่ และ P เนี่ยครับ โจทย์ก็กำหนดว่า เป็นค่าคงที่ใช่ไหม ดังนั้นตัวที่เปลี่ยนไปคือ V และ T จะได้ว่าจากโจทย์ข้อเนี้ยเป็นกฎของอะไรครับ ความสัมพันธ์ของ V และ T เป็นกฎของชาลถ้าเราจัดรูปสักเล็กน้อยครับ จะได้ V ส่วน T เนี่ยเท่ากับ NR ส่วนด้วย P ซึ่งก้อนนี้เป็นค่าคงที่ใช่ป่ะ พอค่าคงที่คูณค่าคงที่หารค่าคงที่ย่อมได้ค่าคงที่ พอได้อย่างนี้ครับ เปรียบเทียบได้แล้วใช่ป่ะว่า V 1ส่วน T 1เท่ากับ V ที่สภาวะที่ 2 ส่วนด้วย T ที่สภาวะที่ 2 โดยอย่าลืมว่า V เนี่ย หน่วยต้องเหมือนกันและ T เนี่ยหน่วยต้องเป็นเคลวิน โอเคนะV1 คือ 3 ลิตรครับ T1 คือ 27 องศาเซลเซียส แต่ต้องทำให้เป็นเคลวินก่อนใช่ป่ะ บวกด้วย 273 ได้ 300 เคลวิน V2 ครับ V2 เราไม่รู้ใช่ป่ะ เราติดไว้ก่อน T2 คือ 227 องศาเซลเซียส บวก 273 ครับ ได้ 500 เคลวิน 0ตัด0ครับ 3ตัด 3 จะได้ V2 เป็นเคลวินตัดเคลวิน ได้ V2 เป็น 5 ลิตร เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เอา 5 ลิตรเนี่ย จากเดลต้า W เท่ากับ P เดลต้า V ซึ่งเดลต้า V คือปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ป่ะ จากข้อนี้จะได้ว่าเปลี่ยนจาก 3 ลิตรกลายเป็น 5 ลิตร ที่เหลือก็แค่แทนค่าครับ P เนี่ยเป็นความดันใช่ป่ะ แต่ต้องแทนไปในหน่วยของนิวตันต่อตารางเมตร ซึ่งมันคือ2คูณ10กำลัง5เดลต้า V ครับ เดลต้า V เนี่ยเปลี่ยนจาก 3 ไป 5 ลิตรใช่ป่ะ แต่แสดงว่ามันเปลี่ยนไป 2 ลิตรใช่ไหมครับ แต่เราต้องเปลี่ยนลิตรให้เป็นลูกบาศก์เมตรก่อน โดยความสัมพันธ์ของมันคือ จะเห็นได้ว่า 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย เท่ากับ 1 ลิตร แต่ว่า 1,000 ลิตรอะครับ แต่ว่า 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ 10กำลัง6ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย เท่ากับ 1 ลูกบาศก์ เมตร ดังนั้นจะได้ว่า 1,000 ลิตร จึงจะเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร ดังนั้น 1 ลิตรเท่ากับ 10กำลังลบ3ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ครับเป็น 2 ลิตรใช่ป่ะ ก็ต้องเป็น 2 แล้วเอา 10กำลังลบ3เข้าไปคูณ 2คูณ2ได้ 4 10กำลัง5คูณ10กำลังลบ3ได้อะไรครับ ได้ 10กำลัง2 4คูณ10กำลัง2ได้ 400 หน่วยเป็นอะไรครับ จูล ข้อนี้ตอบอะไร แก๊สทำงานเท่าไหร่ก็ต้องตอบข้อ 3 เลยคือ 400 จูลนั่นเอง โอเคนะครับ ข้อนี้ยังเป็นโจทย์ที่ง่ายมากๆอยู่ เพราะว่า เป็นถามตรงๆเลยครับว่าแก๊สทำงานเท่าไหร่ หน้าที่ของเราก็แค่วิเคราะห์โจทย์นิดหนึ่ง แล้วก็ จากข้อนี้จะเห็นได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง2สภาวะใช่ไหมก็ เทียบก่อน PV เท่ากับ nRT อะไรเท่ากันก็มา ตั้งโจทย์เพื่อเทียบหา V2 ครับ จะได้ V2 เป็น 5 ลิตร และอย่าลืมว่า P และ delta V ตัวเนี้ยต้องเป็น หน่วยที่กำหนดเท่านั้น คือ P เนี่ยหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร และ delta V หน่วยเป็น ลูกบาศก์เมตร เอามาคูณกันจะได้หน่วยเป็นจูลใช่ป่ะ ตอบ 400 จูลเป็นคำตอบครับ